สวัสดีครับอาร์ตจาก AboutMOVE นะครับ ใครมีอาการเจ็บตึงใต้หัวเข่าอยู่บ้างนะครับ จะเป็นกันเยอะเลยเนาะในกีฬาที่แบบพวกวิ่งหรือกระโดด หรือว่าใครที่เล่น weight training พวกกลุ่ม squat นะครับ เวลาเจ็บเนี่ยมันอาจจะเจ็บบริเวณตรงนี้ใครเป็นเหมือนกันลองมาดูนะ เป็นหัวเข่าใช่ไหมครับที่เป็นกระดูก จากนั้นใต้ลงไปมันจะเป็นเอ็นตึงๆนะครับ ตัวนี้เวลาเราย่อหรือเวลาเราวิ่งเนี่ยบางทีมันมีอาการเจ็บๆหรือกระโดดนะครับบางทีมันเป็นเรื่องของตัวเอ็นใต้หัวเข่านะครับ อาจจะเกิดจากการใช้งานเยอะก็ได้ก็คือวันก่อนเนี่ยไปวิ่งหรือไปกระโดดมาหนักๆซ้อมมาหนักๆนะครับ อีกวันนึงก็เลยตึงแล้วก็เป็นขึ้นมา หรือว่าในคนที่เป็นหายๆมาเป็นหลายๆเดือนแล้วเนี่ยบางทีมีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อหน้าขาที่ไม่แข็งแรงนะครับทำให้มันรับแรงไม่ไหวทำให้อาการเจ็บมันมาอยู่เรื่อยๆ วันนี้เรามาแนะนำท่ายืดนะครับ แล้วก็ท่าบริหาร ในคนที่ยังมีอาการเจ็บเข่าอยู่นะครับ มันสามารถปรับท่าได้ ปรับยังไงเพื่อให้แข็งแรงขึ้นนะครับ แล้วก็ safe ต่อเข่าด้วยเรามาดูกัน ท่าแรกเป็นท่ายืดนะครับ เดี๋ยวผมทำให้ดูเป็นท่าที่ใช้ค่อนข้างบ่อยนะครับ จะยืดแล้วโดนมากๆ เวลายืดนะครับ เราก็จะหาเป็น bench นะครับ หรือเป็นเก้าอี้อะไรสักอย่างนะครับมา วิธีก็คือเราจะยืดขาซ้ายนะครับ เอาข้อเท้าพาด จากนั้นย่อตัวลงเข่าไปหาพื้นนะครับ เหมือนท่าออกตัววิ่งแบบนี้นะ ให้เข่าปักพื้นไว้ นะครับ จากนั้นค่อยๆยืดตัวขึ้นมานะครับ บางคนยืดแค่นี้ตึงหน้าขาก็เพียงพอแล้วนะครับ หรือถ้าใครยังไม่ตึงลองเอนต่อไปข้างหลังเพิ่มนะครับ ปึ๊บจับข้างหลังก็ได้แล้วเอนไป โดยท่าของมันเนี่ยมันจะเป็นการ fix ทุกอย่างไว้อยู่แล้วนะครับ ก็จะยืดหน้าขาได้โดนๆนะครับ บางคนถ้าไม่เคยยืดแบบนี้ก็จะตึงมากๆเลยนะครับ ตึงกว่ายืนยืดแน่นอน ก็ค้างไว้ได้เลยครับ 30 วิ 1 นาทีนะครับ เอาที่รู้สึกยืดๆตึงๆ ช่วงนี้ ต่อไปเป็นท่าบริหารนะครับ กล้ามเนื้อหน้าขาในคนที่ยังมีอาการเจ็บเข่าอยู่นะครับ เขาเรียกว่าเป็น assist squat นะครับ เดี๋ยวทำยังไงมาดูกัน ในคนที่มีอาการเจ็บเข่านะครับ บางทีเราเอาทั้งตัวเราแล้ว squat อะไรเนี่ยนิดเดียวก็เจ็บแล้วนะครับ เพราะว่ากล้ามเนื้อหน้าขามันอาจจะไม่ค่อยมีแรงรับไม่ไหวนะครับ เราจะเป็น assist ก่อน คือหาอะไรจับก็ได้นะครับ ข้างหน้า ทุ่นน้ำหนักตัวเราไว้นะครับ แตะไว้นิดเดียว ไม่ต้องจับเต็มๆนะครับ ลองแตะนิดเดียวพอ ช่วยเท่าที่ไม่เจ็บ จากนั้นโหนตัวมาข้างหลังเห็นไหมฮะ ทิ้งตัวไปข้างหลังเลย แล้วย่อลงไปนะครับ เอาจุดที่ลองหาจุดครับที่รู้สึกตึงๆนะครับ ถ้าลงลึกแล้วเจ็บขึ้นมานิดนึง แล้วเกร็งค้างไว้เลยนะครับ เกร็งเหมือนนั่งเก้าอี้ลม แล้วก็เกร็งค้างไว้นะครับ เหมือนนั่งแช่ไว้ให้รู้สึกตึงๆหน้าขานะครับ หามุมที่ไม่เจ็บเข่า อันนี้ก็จะเป็นการเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อหน้าขานะครับ โดยที่ไม่ระคายเคืองต่อข้อนะครับ ถ้าแข็งแรงขึ้นแล้วก็ค่อยๆย่อลึกลงไปเรื่อยๆลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ จากนั้นก็อาจจะเริ่มมี dynamic เป็น assist แบบนี้นะครับ ช่วยมือช่วยแล้วขึ้นลงก่อน หรือถ้าเริ่มแข็งแรงขึ้นวันต่อวันเป็นสัปดาห์ดีขึ้นแล้วก็โอเคครับ เริ่มออกมาเป็นการ squat ปกติได้เลย นี่ก็จะเป็นท่าที่ใช้ rehab เบื้องต้นนะครับ ในคนที่มีกลุ่มอาการอาจจะเคืองๆเข่าด้านหน้า หรือว่าเจ็บเอ็นใต้หัวเข่าอยู่นะครับ ยังไงก็ถ้าใครมีอาการก็ลองไปทำกันดูนะครับ แล้วก็ทำแล้วเป็นยังไง ลองคอมเมนต์มาบอกกันเนาะโอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย